เปิด secret โกโจดีกว่า เฮ้ย ได้เฉย เฮ้ย ตัวละครโกโจอีกหน่อยโคตรตึงอ่ะ มีทั้งไก่ตัวละคร mythic มากมาย และยังมีทั้งบริการกด game pass map Anime Defender มีบริการ Robux ราคาถูกจดทะเบียนการค้าเรียบร้อย มีแจกโค้ดด้วยใต้คลิปนี้เลย และนี่ก็เป็นเวลาหลายอาทิตย์ที่พี่ไม่ได้เข้า map Fisch มาเลย ตอนนี้เกมอัปเดตไปโคตรเยอะจนพี่ตามไม่ทัน หลังจากที่เมื่อวานเกมอัปเดต วันนี้พี่ก็จะมาเล่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ map Fisch เนี่ยได้มีเบ็ดใหม่เข้ามานะครับผมเป็นเบ็ดที่แพงที่สุดนะน้องๆ และแสบตาที่สุด พี่บอกเลยนะ เบ็ดนี้แม่งแสบตาพี่จริงๆนะครับผมนี่เลยนะครับ เป็นเจ้าตัวเบ็ดนี้นะครับผมเบ็ดที่แพงที่สุดนะครับ1,750,000 บาท ผมบอกเลยว่าเบ็ดนี้อย่างตึงนะครับทุกคนหน้าตาเบ็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าพี่จะเอาไป re-op กันนะครับผมซึ่งเจ้าเบ็ดตัวนี้เนี่ยให้โชคมาที่ 225 เลยนะครับ ถือว่าแบบเป็นเบ็ดที่แบบโชคโคตรเยอะนะครับ เหมาะสำหรับการเอาไปแบบตกปลาพวกอีเวนต์อะไรอย่างนี้น้องๆมันแบบ perfect อ่ะเดี๋ยวขอเดินทางไปที่เกาะแห่งรูปปั้นก่อนนะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงเกาะแห่งรูปปั้นเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวพี่จะลงไป re stat เฮ้ยไม่ใช่ดิ re-op ของเบ็ดกันนะว่าเราเนี่ยจะได้ buff อะไรแต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ พี่อยากได้ buff เนี่ยครับ EP คูณ 2 นะครับผม ตอนนี้เหมือนมันปรับมาใหม่เลยนะ เหมือนมันจะ buff เพิ่มมาอีก 0.25% นะครับผม บอกเลยว่าโคตรแจ่มอ่ะมาทุกคน เดี๋ยวเราจะมา re-op ของเบ็ดกันนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนพอดีนะ ก็ re ได้ แล้วหินเนี่ยพี่มีอยู่ 23 เม็ดสุดท้ายนะครับ พี่บอกเลยว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ แค่ไหนแค่นั้น นอกจากที่พี่จะไปหาหินมาเพิ่มนะ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะผมไปกันเลยดีกว่า ไม่พูดว่ามันทำเพลง buff แรกเอาไม่เอาอะโอกาสที่ได้ปลาโปร่งแสง no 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 เพิ่มขนาดแท่งควบคุม ก็ยังไม่เป็นสิ่งที่เราตามหานะน้องๆ จะเอาวันนี้จะเอาวันนี้เนี่ยอยากได้อันนี้มาหน่อยดี มาให้พี่หน่อยดีน้อง โอ้โห เพิ่มโอกาสการได้ปลากลายพันธุ์ ดูเหมือนว่าวันนี้เราน่าจะไม่ได้พกโชคมานะน้องๆพกมาแต่ความหล่อเท่ของพี่ โอ้โห สีชมพูนึกว่าใช่ละเพิ่มโอกาสได้ปลาส่องแสงและปลาประกาย โอ้โห 2% นึกว่าแบบสีชมพูแบบออกมาแล้วแบบปรุ้ม EP คูณ 2 อะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ โอกาส 45% ในการจับปลาแบบสุ่ม buff นี้เหรอ ยังแล้วกัน แต่มันก็เป็น buff ที่ดีนะ เพิ่มความยืดหยุ่นไม่เอาอ่ะ อันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ มันกระหลงโป้งเกินไปอ่ะ บุ๊บ โอ้โห Abyssal แม่ถ้ามากับเบ็ดเนี่ย พี่บอกเลยว่าแจ่ม แต่มันไม่ใช่อะดีน้อง โอกาส 45% ในการจับปลา จากที่สุ่ม เอา buff นี้ก็ได้แล้วกันนะครับผม ไม่เป็นไรนะครับ มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปตกปลากับ NPC ตรงนู้นกันนะครับ เราจะได้มีเพื่อนในการตก ซึ่งถ้าเราตกคนเดียวเนี่ย มันจะเหงาไป ตกด้วยเพื่อน มาแล้วนะครับผม ปลาติดเหยื่อแล้ว แล้วเราติดออฟเราด้วยนะทุกคน 45% โอกาสการได้ปลาจากที่แบบไม่ใช่แถวแบบโซนพวกเนี้ยนะครับ ดูกันจะได้ปลาอะไร โอ้โหปลากากปลากระกรากโรคคังจริงๆไอ้ปลาพวกนี้มานะครับเดี๋ยวเราจะตกไปสักนิดหน่อยละกันสักกี่ตัวเดียสักแบบถ้าแบบพี่เวล157พี่ก็น่าจะพอแล้วตรงเนี้ยไม่รู้ว่าจะได้อะไรบ้างแต่ตอนนี้เราตกปลาเราได้คุกกี้อะไรกันวะตกปลาแต่ได้คุกกี้ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ my god นี่เกมตกปลาหรือว่าเกมตกคุกกี้วะเนี่ยเป็นอะไรที่โคตร Amazing โอ้มันจะได้ปลาแบบคริสต์มาสมาด้วยนะครับปลาอีเวนต์ละมั้งน่าจะมีเฉพาะอีเวนต์ไอ้ปลานี้มาเฉยปลานี้ตรงไหนวะตรงแบบเกาะใหม่ปะโมซาซอรัสอะไรเงี้ยปะถูกปะทุกคนเกาะไดโนเสาร์ปะปลาเนี้ยโอ้โหแม่ง drop ปลาทุกพื้นที่จริงๆอีสปอร์ตจัดเปลี่ยนที่ตกดีกว่าเขย่าลูกบอลเพื่อกลับไปที่เดิมหลังจากที่เรากลับมาที่เดิมมันจะมีกระจกให้เราส่องหน้าตาตัวเองว่าหน้าตาเรามันหล่อเท่ขนาดไหนจากนั้นเราก็กด E เพื่อ teleport กลับจากนั้นเราก็กลับมาเกาะแรกโอเคหลังจากที่เรากลับมาเกาะแรกเราก็เจอร้านค้าเราจะไปดูร้านค้าว่ามีอะไรหุ้ยเบ็ดไรอ่ะอย่างเช่เป็นไรวะเนี่ยมีซื้อเปล่าวะซื้อได้ปะทุกคนซื้อไม่ได้เหรอคืออะไร NPC มาขายเหรออ๋อไอพวกเสีย Robux นี่หว่าหลอกแดกตังเด็กนี่หว่าไอพวกนี้โอ้โหดูเบ็ดแต่ละเบ็ดดีอย่างเท่อะทุกคนอ๋อนี่มันคือมันเอามาโชว์นะครับว่าแบบเนี่ยถ้าแบบพวกเด็กกระโปรงคนไหนอยากได้ก็เนี่ยมาซื้อได้นะเนี่ยเขาเอามาโชว์แล้วเนี่ยน้องๆสามารถมาจับจองกันได้เฮ้ยแล้วนี่กล่องอะไรวะไหนกดดูดิเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะมีกล่องอะไรด้วยไม่รู้ทุกคนอย่างเท่กล่อง skin เหรอโอ้ กล่อง skin ว่ะเดี๋ยวลองจัดมาสัก2กล่องดิกล่อง skin นะครับผมโอเคนี่นะครับผมหน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้กล่องละ 75,000 มาเดี๋ยวเราจะมากดสุ่มกันเลยดีกว่าไหนกดสุ่มนี้เนี่ยอยากได้เบ็ดเนี่ยนางฟ้าเนี่ยหรือว่าเนี่ยเบ็ดนี้ก็ได้นะครับ2เบ็ดนี้ skin รู้สึกว่ามันสวยดีนะครับผมไปซื้อมาแค่2กล่องจะได้ป่าวะโอ้โหเบ็ดนี้เบ็ดกาจอกเอาใหม่เบ็ดนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับรู้สึกว่าเบ็ดมันกระโหลงโปร่งมากเลยเฮ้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 ยโอ้ แม่งต้องเอาอีกกล่องวะต้องเอาอีกกล่อง2กล่องวะยอมกันไม่ได้อันนี้มา3กล่องไปเลยนะครับผมตังค์พี่หมดแล้วนะน้องๆไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มหาเพิ่มสายเลือดของเรามันเป็นสายเลือดนักสุ่มอยู่แล้วนะคือถ้าเราจะมาแบบหยุดแค่อะไรพวกเนี้ยมันดูกระหลงโป้งเกินไปอ่ะเดี๋ยวน้องจะมองพี่ว่าแบบพี่กระหลงโป้งอะไรอย่างเงี้ยน้องๆตะกี้ได้เบ็ดอะไรมาวะโคตรกระโปงเนี่ยกระโปงปะเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่งเฉียดอีกแล้วแม่งเป็นอะไรวะเนี่ยทำไมมันชอบเฉียดวะ มาดิเอาใหม่ดิกล่องสุดท้ายขอดีๆน้องขอดีๆเออเฮ้ยโอ้ โหโอ้โหได้ของเบ็ดกระโปรงกระโปกมาโอ้ my god อันนี้กิจกรรมอะไรอ่ะน้องๆกดคุยดูดิว้าวอันนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสที่ให้เรารับนะครับซึ่งพี่ไม่ได้มาเช็คอินเลยนะน้องๆดูดิไม่ได้รับเต็มเลยอ่ะ ช่างมันเถอะไม่เป็นไรไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกปลาที่อื่นกันตอนนี้เรามาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเซิร์ฟตะกี้มันค้างพี่ก็เลยออกเข้าใหม่นะน้องๆโอ้โหเซิร์ฟตะกี้อุตส่าห์แบบมีออโรร่านะทุกคนแหม โคตรพลาดนี่ก็แบบจะแบบตกได้ปลาทงปลาเทพๆเหมือนกับว่า buff นี้แม่งจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมได้ปลาจากถิ่นอื่นเนี่ยได้แต่ปลาที่อื่นกดงี้แล้วกันนะครับผมน่าจะเป็นแบบวิธีที่ไวที่สุดนะครับแต่แบบวิธีเนี้ยมันก็ดีนะน้องๆแต่มันจะแบบแค่ไม่เห็นปลาที่พี่ตกได้แล้วก็ไม่เห็นหน้าพวกแบบหน้าต่าง UI พี่อะไรเงี้ยน้องๆอาจจะแบบไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แบบทำงี้บ่อยนะพี่ตกแบบเดิมดีกว่านะครับน่าจะดีกว่าไปเราจะเลเวล507แล้วนะครับไปกันต่อยาวๆตั้งสติไว้อย่ากดพลาดเนาะอย่ากดพลาดค่อยๆเนี่ยได้ปลาอะไรวะเนี่ย 50% มันดึงมาจากที่อื่นนะครับไอปลาตัวนี้ ซึ่งเบ็ดตัวเนี้ยตกง่ายมากนะครับหลอดใหญ่ไม่ต้องห่วงตกชิวชิวๆที่นิวยอร์กปลาอะไรอะตกได้ไอโซเนตเลยนะอย่างแจ่มก็ถือว่าโอเคไอโซเนตมันก็โอเค อย่างน้อยคลิปนี้เราก็ยังมีปลาที่แบบว่ามันโหดให้ดูอยู่มันก็โหดอยู่นะไอโซเนตก็ตกยากอยู่ครับเอาไปรีอะไรเงี้ยก็โหดนะน้องๆแบบเอาไปรีราคาสักนิดนึงอ่ะขายได้เป็น 30,000 เลยนะครับถ้าแบบว่าแบบ buff โหดน้ำหนักเยอะใครเขาบอกว่าเบ็ดนี้มันมีโอกาสได้ปลาที่แบบว่ามันเป็นแบบ buff ของเบ็ดวะหน้าตามันเป็นยังไงพี่อยากรู้จริงๆมันดูซิเราจะได้หรือเปล่าเอ้ยได้ปลาตัวนี้เฉยปลาที่มันอยู่ในบ่อของไอ้นี่ปะบ่อของ อะไรวะเกาะปลาทองอ่ะนี่ไงใช่จริงด้วยนะครับคือแบบ buff นี้คือแบบปลาแม่งได้แบบทั่วจัดนะครับน้องๆตกได้มั่วซั่วหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ที่พี่ตกได้เนี่ยเหมือนจะไม่ใช่ปลาที่แบบเป็นแบบแถวเนี้ยเห็นปะจะเป็นปลาที่แบบเป็นมาจากที่อื่นตลอดนะครับผมเยี่ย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 มเยอะตอนนี้เราก็จะเลเวล507เป็นที่เรียบร้อยเราก็จะมาดูกันว่าเราจะได้ปลาที่มันเป็น buff ของเบ็ดนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้หรอกมั้งเพราะว่าโอกาสการออกนะเหมือนเขาจะบอกว่ามันแค่ 5% เองนะครับน้องๆมี Megalodon เกิดว่ะน้องๆไปดิเดี๋ยวเราไปตก Megalodon กันนะครับเดี๋ยวพี่หาเรือก่อน Megalodon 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 มีคนสังเกตเห็น Megalodon ผ่านเกาะตรงไหนเอ่ย Megalodon นี่ไง Megalodon เจอละ โดนไอคนเปิดอะโดน เบ็ดนี้มันตกโอ้โหเบ็ดเนี่ยเบ็ดนี้ตกได้ infinity ด้วยมาดิ Megalodon เฮ้ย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 ไอ้แก๊งอาตมามันจะมาแย่งว่ะมาดิน้องวัดกันหน่อยน้องๆวัดกันหน่อยน้องๆมาใครมันจะได้วะมาดิครับอาตมา มากันลืมเลยนะผมไอ้หมอนั่นนี่ขับเลยนะแบบคือแบบแม่งรีบจัดรีบตกจัดถ้าคลิปนี้พี่ได้ Megalodon พี่เอามาแจกคนดูเลยนะครับแต่ไม่น่าจะได้หรอกพูดไปงั้นแหละ เฮ้ย ไอ้นี่โปรแม่งมีโปรมาด้วยทุกคน อย่าบอกนะว่าไอ้โปรตัวนี้มันจะได้ Megalodon ไปแล้วพี่กดพลาดอีกแล้วไม่ยอมแพ้ครับมาครับผมศึกระหว่างคนชนโปรเฮ้ยหมึกเขียวว่ะ ไอหมอนี่ได้หมึกเขียวว่ะไม่เห็นชื่อเปล่าวะเดี๋ยวดูชื่อมันก่อนนะครับผมเดี๋ยวแจ้งแบนนะครับจะขับไปใกล้ๆก่อนถ้ามึงไม่มีซ่อนชื่อแล้วก็มึงโดนกูแจ้งแบนแน่ขับไปดูใกล้ๆได้มีเปล่าวะนี่ครับผมโอนะครับ KK Skip 90 นะครับผม skip ของร้านไหนสักร้านหนึ่งนะครับน้องๆนี่ครับจำชื่อมันไว้นะครับไอตัวนี้แหละครับผมที่มันโปรที่จะแบบตกข้างๆเจาะหน้ามาเลยนะน้องๆไอคนนี้แหละครับไอนี้ครับโปรกากโปรกากตกในเซิร์ฟที่แบบมีคนอยู่อย่างนี้ก็โดนดิครับเดี๋ยวกูแจ้งแบนแน่ตูดตอนนี้ยังไม่มีใครตกได้เลยนะครับเฮ้ยใช่เปล่าวะ 40% อย่างนี้ 40% อย่างนี้ไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็น Megalodon เก๊ไม่น่าใช่ Megalodon จริง มา Megalodon เฮ้ยใช่เปล่าวะเฮ้ยใช่ Megalodon เปล่าวะ80 Megalodon หรือเปล่า Megalodon หรือเปล่านะ 80% อย่างนี้มีลุ้นแต่พี่ไม่เคยได้นะ Megalodon อะถ้าได้นี่เคยโปรตัวนี้นี่คือแบบพี่บอกเลยนะครับเจ็บช้ำน้ำใจจัดนะครับผมมาครับผม 80% ตกได้แน่นอนนะครับผมกับเบ็ดนี้พี่บอกเลยตกชิวๆมาดิพี่ยังไม่เคยตกได้ Megalodon เลยนะครับมีแต่แบบน้องๆ FC เนี่ยเอาปลา Megalodon มาให้พี่ใช่บอกว่าตื่นเต้นว่ะเฮ้ยใช่ สวยโอ้โหยังเท่ อุ้ยดูดิมันเป็นสีอะไรอ่ะเชี่ยเฮ้ยมันดึงเบ็ดว่ะดึงเบ็ดว่ะนี่ไงดึงคืนดึงคืนนี่ไงโอ้โห เรียบร้อยครับผม Megalodon ปลานี้เป็นของพี่เรียบร้อยพี่ขอดูก่อนนะน้ำหนัก Megalodon นี่ไงมันจะเป็นตัวนี้นะผมที่เราเพิ่งตกได้ไปนะครับผม 60,000 กว่ากิโลโอ้โหยังแจ่มซึ่งพี่ก็มีหลายตัวมากๆเลยนะครับดูดิอันนี้คือที่น้องๆแบบ FC เอามาให้พี่นะครับเนี่ย Megalodon ที่เราตกได้น่าจะเป็นตัวนี้มั้งเนี่ยนะครับผมยังแจ่มสวยดูโปรดิดูโปรดิไว้ดูโปรดิโปกากเดี๋ยวพี่พิมพ์ไปก่อนนะครับผมโปกากโปกากไว้โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมพี่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ดูกันเยอะๆแล้วกันนะน้องๆนะครับพี่ตั้งใจทำทุกคลิปนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม EP นี้ก็ได้ Megalodon แบบงงๆนะครับผมพี่ไม่คิดว่าพี่จะได้เลยนะครับผมไปแล้วน้องๆเจอกันครับผม